สวัสดีค่ะ วันนี้ก็กลับมาพบกับเปิ้ลอีกเช่นเคยนะคะ ในช่อง PorPle Review วันนี้เปิ้ลจะพามาดูเจ้าตัวนี้เลยค่ะ Ford Ranger XL Plus ของเรานั่นเองนะคะ ตัวนี้เป็นแต่งหน้า เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ Wide Body ด้วยค่ะ ทุกคนอาจจะเป็นเห็นเป็นแบบสีดำจนชินตาแล้วเนาะ วันนี้เรามาดูสีบรอนซ์กันบ้างนะคะ ว่าแต่ง Wide Body แล้วจะหล่อขนาดไหน ก่อนจะไปรับชมนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องของเปิ้ลด้วยนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ ตัวนี้นะคะเป็น Ford Ranger XL Plus นะคะ ขนาดเครื่องยนต์อยู่ที่ สองจุดสอง นะคะ หนึ่งร้อยหกสิบ แรงม้า แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ สามร้อยแปดสิบห้า นิวตันเมตรค่ะ มาดูกันนะคะว่าเปิ้ลแต่งอะไรให้กับลูกค้าบ้างนะคะ เริ่มที่กระจังหน้าเลยค่ะ ตัวนี้เป็นกระจังหน้า เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ นะคะ ที่เข้าชุดมากับ Wide Body อย่างที่เปิ้ลแจ้งนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับตัวฟอนต์ตัวนี้นะคะ ก็คือเป็นตัวอักษร Ford เนาะ F O R D ตัวนี้ลูกค้าสามารถเลือกได้นะคะว่าอยากจะได้เป็นฟอนต์แบบไหนนะคะ ว่าเป็นสีอะไรเนาะ ตัวนี้ลูกค้าท่านนี้ก็เลือกให้เป็นสีบรอนซ์เข้ากับสีตัวรถนั่นเอง ตัวหน้า เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ นะคะ สังเกตว่ามันจะใหญ่จะใหญ่กว่าหน้า เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ ปกติที่ไม่ได้เข้าคู่มากับชุด Wide Body เนาะ มันก็มันจะยาวลงมาถึงข้างล่างนี้เลย ตัวข้างล่างตัวนี้มันก็ได้ใส่แท้งกันกระแทกไว้ให้นะคะ กันกระแทกพวกแบบหินโคลนเนาะไว้ใต้ข้างหน้านี้ด้วย แล้วก็มาพร้อมกับไฟ แอล อี ดี ทั้ง สาม จุดเลยค่ะ ถัดมาดูนะคะข้างบนนะคะ ตัวนี้เป็นสกู๊ปนะคะ เป็นสกู๊ปทรงสูงนั่นเอง ทำสีให้เข้ากับสีตัวรถนะคะ โดยตัดที่ดำด้านตัดสีบรอนซ์นั่นเองนะคะ เราไปดูทางด้านข้างกันบ้างค่ะ ตัวทางด้านข้างนะคะ เปิ้ลเสริมหล่อให้กับเจ้าตัว XL Plus นะคะ ด้วยตัวนี้เลยค่ะ ไฟมัสแตงเต็มระบบนะคะ ไม่ว่าจะเป็นดวงแก้วตรงนี้นะคะ ดวงไฟตรงนี้เนาะ แล้วก็เป็นครีบฉลามทั้ง สาม จุด แล้วก็มาพร้อมกับไฟวิ่งกลางวันค่ะ Daytime Running Light นั่นเอง แล้วก็ที่ขาดไม่ได้ในชุด เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ เนาะ ไฟ แอล อี ดี รูปตัว C ตรงนี้ค่ะ เป็นสัญลักษณ์ของของตัวนี้เลยนะคะ มาดูทางด้านข้างกันบ้างค่ะ อย่างที่เปิ้ลแจ้งนะคะ ว่าตัวนี้เปิ้ลทำเป็นทรง Wide Body เนาะ Wide Body ก็คือเขาจะใหญ่ออกมาจากตัวรถนะคะ ประมาณอย่างเห็นได้ชัดเลยเนาะ ประมาณ สอง นิ้วนะคะ ตัวนี้ก็มาพร้อมครีบฉลามตรงนี้ เป็นสัญลักษณ์ของ Wide Body ทั้งหน้าทั้งหลังเลยนะคะ ก็คือทำให้ยื่นออกมาเนาะ แล้วก็ประดับด้วยตรงนี้เลยค่ะ คิ้วล้อขนาด หก นิ้วนะคะ เป็นแบบทรงแรปเตอร์เลยนั่นเอง มาดูในส่วนของยางกับล้อบ้างนะคะ ในส่วนของยางนะคะ ตัวนี้เปิ้ลได้ใส่ยาง Monster ให้กับลูกค้านะคะ ซีรีส์ยางของเขานะคะจะอยู่ที่ สองหกห้าทับห้าสิบ อาร์ ยี่สิบ นั่นเอง เรียกว่าเป็นยาง เอ ที วัน นะคะ ก็คือวิ่งได้ทั้งทางเรียบและทางลุยนั่นเอง แม็กตัวนี้ก็ขนาด ยี่สิบ แม็กนี่ลูกค้าสามารถเลือกได้นะคะว่าอยากได้แม็กลายไหน request เปิ้ลมาได้ค่ะ ปอเปิ้ลจัดให้ และนอกจากนั้นนะคะ คันนี้นะคะที่เห็นช่องว่างเยอะๆตรงนี้ก็คือเปิ้ลได้ทำการยกให้กับลูกค้านะคะ ยก สอง นิ้วเนาะ เสริมด้วยปีกนกของ Profender ค่ะ รับรองแบบ ขับขี่ได้อย่างเออเรียกว่า ดุดุบนท้องถนนเลยดีกว่า มาดูทางด้านข้างกันบ้างค่ะ ทางด้านบนนะคะ เปิ้ลเสริมหล่อให้กับเจ้าตัว เอ็กซ์ แอล Plus ด้วยราวหลังคานะคะ เพิ่มความมีมิติให้กับตัวรถเนาะ ราวหลังคาตัวนี้นะคะ มีให้เลือกทั้งสีทูโทน แล้วก็เป็นสีดำล้วนแบบนี้เลย แล้วก็คิ้วกันสาดเปิ้ลก็จัดมาให้เรียบร้อยนะคะ ลืมไม่ได้ค่ะ เบ้ารองมือกันรอยเนาะ สุภาพสตรีเวลาเปิดรถไม่ทันระวังตัวนี้ก็ป้องกันรอยขีดข่วนให้ไม่ให้โดนสีรถนะคะ และไฮไลท์ค่ะ ตรงนี้เลยค่ะ เปิ้ลได้ทำการจัดเปลี่ยนเป็นบันไดเหล็กนะคะ บันไดเหล็กของตัวนี้นะคะ รองรับน้ำหนักได้เยอะพอสมควรเลยนะคะ ยึดติดกับแชสซีให้เรียบร้อยแล้วนะคะ รองรับน้ำหนักได้ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลเลยทีเดียว มาทางด้านท้ายนะคะ นี่สังเกตเป็น wide body เนาะที่มันยื่นออกมานะคะ มาดูทางด้านท้ายกันบ้างค่ะ ตัวทางด้านท้ายนะคะ เปิ้ลก็เพิ่ม เพิ่มตัวนี้ค่ะ ไฮไลท์เลย ไฟ ไฟส่องสว่างนะคะ ก็คือไฟท้ายนั่นเอง เปิ้ลก็ได้จัดเปลี่ยนเป็นไฟท้ายแบบแต่งเนาะ เป็นไฟท้ายรูปตัว C แล้วก็ลมควันดำให้ด้วย เรียกว่าแบบดุๆทางด้านท้ายเลยนะคะ สวยงาม แล้วก็ตัวนี้ค่ะ กาบท้ายกันกระแทกนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับ ฟอนต์ฟอร์ดอีกเช่นเคยนะคะ ฟอนต์ตัวนี้ลูกค้าก็สามารถเลือกได้อีกเช่นเคยนะคะ ว่าอยากได้เป็น สีอะไรเนาะ ถัดลงมาค่ะ เป็นกันชนท้ายเหล็กนะคะ กันชนท้ายเหล็กของ ที ที เอ็น นั่นเอง มาพร้อมกับไฟส่องสว่างป้ายทะเบียนนะคะ เรียกว่าแบบ ทั้ง ทั้งหล่อทั้งใหญ่ทั้งดุนะคะ มาพร้อม ครบรสชาติเลยทีเดียว มาดูในส่วนของทางด้านในบ้างนะคะ ตัวนี้เปิ้ลก็ได้เปลี่ยนเบาะ ให้ใหม่เลยนะคะ ก็คือเป็นเบาะหุ้มหนังเนาะ ลูกค้าเลือกเป็นสีดำตัดสีแดงสดใสมากเลยค่ะ ฉาดมากเลย พวงมาลัยรถฟอร์ดของเรานะคะ ทุกรุ่นก็จะเป็นพวงมาลัยแบบผ่อนแรงนะคะ ก็คือจะหนักหน่วงตามความเร็วของรถเนาะ ก็คือถ้าลูกค้าแบบขับช้าๆเงี้ยค่ะ อย่างผู้หญิงตัวเล็กๆ อย่างเปิ้ลนะคะ สามารถ เใช้นิ้วเดียวควงได้เลยนะคะ แล้วก็จะหนักหน่วงตามความเร็วของรถ รับรองปลอดภัยแน่นอนค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับชุดแต่ง เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ Wide Body ในรุ่น เอ็กซ์ แอล Plus สีบรอนซ์ของเรา ถ้าลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจอยากจะสอบถามรายละเอียดนะคะ ทักมาหาเปิ้ลได้เลย เดี๋ยวเปิ้ลจะทิ้งช่องทางการติดต่อไว้ให้เนาะ รับรองค่ะเปิ้ลตอบรวดเร็วทันใจแน่นอน ก่อนจะจบคลิปไปนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องเหมือนเปิ้ลด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดในคลิปต่อๆไปของเปิ้ลเนาะ เป็นกำลังใจให้เปิ้ลด้วยนะคะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ